สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอู่สมศักดิ์เจริญทรัพย์ครับ นี่ก็มาอยู่กับเจ้าเกียร์ Big M นะครับ Big M รุ่นนี้นะครับ อาการนะครับ เข้าเกียร์ถอยแล้วมันรูดนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับตอนนี้ก็ รื้อออกมาแล้วนะครับ รื้อออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ส่วนผมจะตัด ลูกค้าให้ save นะครับ save ค่าใช้จ่ายนะครับ ผมก็เลือกตัดเฉพาะท่อนหลังนะครับ ออกมาเพราะว่าเกียร์ Big M นะครับ เกียร์ถอย Big M มันจะอยู่ข้างหลังนะครับเนี่ย มันอยู่ข้างหลังครับมันจะมา ฝากกันกับ เกียร์5นะครับ ถอยกับ5นะครับมันจะมาอยู่ด้วยกันนะครับ ตอนนี้ก็รื้อออกมาแล้วนะครับ ก็เจอเลยนะครับเฟืองเกียร์ถอยนะครับนี่นะครับ เฟืองเกียร์ถอยรูดนะครับ นี่ครับฟันหายเลยนะครับเนี่ย อันนี้ก็เป็นเฟือง ปลอกเลื่อนของเกียร์5นะครับ รูดเหมือนกันนะครับ เพราะว่า Big M นี้มันจะเอาเกียร์ถอยนะครับ มาวิ่งกับปลอกเลื่อนนะครับ มาวิ่งกับปลอกเลื่อนของเกียร์5นะครับ ไม่เหมือนรุ่นอื่นๆนะครับ ตอนนี้ก็รูดไปแล้วนะครับ สาเหตุนะครับมาเรามาเข้าสาเหตุกันเลยนะครับ สาเหตุนะครับ ที่ มันรูดได้นะครับ สาเหตุที่มันจะรูดได้นะครับ คือหนึ่งนะครับ เวลาเข้าเกียร์ถอยนะครับ ไม่ชอบหยุดรถนะครับ เข้าเกียร์ถอยแล้วไม่ชอบหยุดรถนะครับ รถเคลื่อนไปข้างหน้าอยู่นะครับพอจะถอยนะครับสับถอยเลยนะครับ มันก็จะเป็นสาเหตุนะครับ ที่ทำให้เฟืองมันขบกันนะครับมัน สีกันก่อนที่มันจะเข้านะครับ พอมันสะสมนะครับสะสมไปทุกวันทุกวันนะครับ มันก็จะเกิดอาการบินนะครับ มันจะเกิดอาการบินแตกนะครับเนี่ยครับ มันจะบินแตกไปก่อนนะครับ พอสะสมทุกวันทุกวันนะครับมันก็จะกลายเป็นเฟืองแตกนะครับเนี่ย พอเริ่มแตกไปสักฟันสองฟันนะครับมันก็จะรูดเลยนะครับทีนี้ พอมันรูดนะครับบางคนไม่รู้ก็ฝืนใช้นะครับฝืนใช้มันก็จะ ลามไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ สาเหตุที่มัน ทำให้เฟืองมันรูดได้นะครับ เพราะว่าเกียร์ถอยนะครับ เกียร์ถอยมันไม่มีเฟืองทองเหลืองนะครับ ไม่มีเฟืองซิงโคเมตนะครับ เฟืองฟอร์เมตอะไรที่เขาเรียกกันนะครับ หรือเรียกแบบภาษาไทยเขาเรียกว่าเบรกเฟืองนะครับ เกียร์ถอยมันไม่มีเบรกเฟืองแบบนี้นะครับ ตัวนี้มันจะช่วยเบรกนะครับ เวลาเราจะเข้าเกียร์นะครับเนี่ย เวลาเราจะเข้าเกียร์ มันก็จะมี ตัวหนอนนะครับ มายันตรงนี้นะครับเนี่ยช่วย ให้เกียร์มันเบรกนะครับ เบรกเพื่อที่จะเข้าไปเกียร์ต่อไปนะครับ มันจะเวลาเบรกมันจะเบรกไม่สนิทแล้วครับ มันจะแค่ชะลอเฉยๆนะครับ มันไม่เบรกหยุดจึกอย่างนี้นะครับ มันแค่ชะลอช่วยนะครับ แต่ของเกียร์ถอยนะครับ มันไม่มีนะครับ เนี่ย ครับ มันไม่มีนะครับ เวลายัดเข้ามันจะปลุเข้าไปเลยนะครับ ถ้ารถไม่จอดนะครับ มันก็จะกึกนะครับ เพราะว่าเฟืองเกียร์มันยังหมุนอยู่นะครับ เนี่ย เวลาเราเดินหน้าไปนะใช่ไหมครับ เฟืองเกียร์มันจะหมุนทวนกันแบบนี้นะครับ เกียร์ เดินหน้ามันจะหมุนไปแบบนี้นะครับ เกียร์ถอยมันก็จะหมุนทวนนะครับ พอเราสับเกียร์เข้าไปนะครับ เฟืองมันจะสู้กันนะครับพูดง่ายๆมันจะสู้กันนะครับ เพราะว่าหลักการของเกียร์ถอยนะครับ มันจะเอาเกียร์มาขับตัวทวนนะครับ ตัวเฟืองหมุนทวนนะครับ เพื่อให้รถมันถอยหลังนะครับ นี่คือหลักการของเกียร์ถอยนะครับ เวลามันทำงานนะครับ มันก็จะหมุนทวนกันอยู่นะครับ อันนี้หมุนไปทางนี้นะครับ เกียร์ถอยก็จะหมุนไปทางนี้นะครับ มันจะหมุนทวนกันนะครับ ในตอนที่ไม่เข้าเกียร์นะครับ ตอนที่ไม่เข้าเกียร์ เกียร์มันจะยก มันจะอยู่แบบนี้นะครับ เอาแล้ว นี่นะครับ เกียร์มันจะอยู่แบบนี้นะครับ มันจะหมุนทวนกันอยู่นะครับ ถ้าเราเข้าเกียร์ไม่หยุดรถนะครับ เฟืองมันจะยังหมุนอยู่นะครับ เวลาเราเข้าเกียร์ครับ สับเกียร์ปรึบเข้าไปนะครับแบบนี้ มันก็จะกื้อก่อนนะครับ บางถ้ามันหมุนเร็วมันก็จะไม่เข้านะครับ แต่ถ้ามันหมุนช้ามันก็จะเข้าอยู่ครับ แต่มันเข้าแบบปลุปลุไปเลยนะครับ นี่นะครับเสียงพิษดังๆปลุนี่ระวังไว้นะครับ ถ้าเหล็ก ไม่แข็งพอนะครับ บิ่นนะครับ ถ้าอยากให้มันทนนะครับ ควรหยุดรถก่อนนะครับ หยุดให้รถจอดนิ่งนะครับ ค่อยเข้าเกียร์ถอยนะครับ ฝึกให้เป็นนิสัยนะครับ ฝึกให้เป็นนิสัย ทุกคันทุกรุ่นนะครับ เฟืองเกียร์ถอยจะไม่มีเฟืองทองเหลืองนะครับ จะไม่มีตัวเบรกเกียร์นะครับ มันจะมีตัวเบรกเกียร์ให้นะครับ ทุกรุ่นทุกคันนะครับ แล้วทำไมรุ่นอื่นไม่เป็นล่ะ เราจะมีคำถามอีกนะครับแล้วทำไมรุ่นอื่นไม่เป็น เพราะบางรุ่น เขาจะทำตัวช่วยในการเข้าเกียร์นะครับ เดี๋ยว นี่นะครับ มันจะมีตัวนี้นะครับ ช่วยในการเข้านะครับ มันก็จะ ไม่พังง่ายนะครับ แต่ตัวนี้มันไม่มีนะครับ มันเป็นเฟืองใหญ่เลยนะครับ มันจะ เฟืองต่อเฟืองฟันต่อฟันเลยนะครับ ทีนี้ มันก็เลยทำให้มันเสีย แตกบิ่นได้นะครับ ทางที่ดีนะครับ ควรหยุดรถนะครับ ควรหยุดรถ ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าบางคันมันอาจจะไม่พังก็จริงนะครับ แต่มันสะสมนะครับ สะสมไปทุกวันทุกวันนะครับ มันรอวันที่มันจะแตกนะครับ รอวันที่มันจะแตก เพราะว่ามันสะสมมาแล้วนะครับ มันพร้อม มันรอวันที่มันจะแตกวันไหนวันดีมันแตกมานะครับ มันจะไม่แตกหมดนะครับ มันก็จะแตกแค่ฟันเดียวนะครับ แตกฟันเดียวฟันนี้บ้าง เว้นมาบ้างอย่างนี้นะครับ ทีนี้เสียงเครื่องมันก็จะเปลี่ยนนะครับ ทีนี้ เสียงเครื่องมันก็จะเปลี่ยน เสียงเกียร์นะครับ ไม่ใช่เสียงเครื่อง เสียงเกียร์มันก็จะเพี้ยนไปนะครับ ลองไปสังเกตอาการดูดีๆนะครับ ถ้าฟันไหนฟันหนึ่งแตกนะครับ เสียงเกียร์มันก็จะเปลี่ยนไปเพี้ยนไปนะครับ จากเดิมๆนะครับ นั่นหมายถึงนะครับ เกียร์ของท่าน ฟันเริ่มบิ่นแล้วนะครับ อันนี้ก็บิ่นนะครับเนี่ย ไม่ใช่ว่าไม่บิ่นเนี่ย อันนี้เป็นเฟืองเกียร์5นะครับเนี่ยครับ บิ่นนะครับเนี่ย นี่ครับ บิ่นไปแล้ว บิ่นไปหลายฟันด้วยครับเนี่ย แต่ลูกค้าบอกว่าเอาแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่า ลูกค้าไม่ได้ใช้ความเร็วสูงนะครับ ลูกค้าวิ่ง ขนไม้นะครับ วิ่งแค่เกียร์4นะครับ รถมันเก่าด้วยครับ แกไม่กล้าวิ่งเร็วนะครับ วิ่งแค่ในหมู่บ้านนะครับ ไม่ได้วิ่งต่างจังหวัดนะครับ แกว่าเอาแค่เกียร์ถอยให้มันได้ก็พอครับ ส่วนเกียร์อื่นก็ไม่ต้องไปยุ่งโอเคนะครับผมก็ทำเวลาซ่อมเกียร์ครับมันใช้งบประมาณเยอะนะครับแต่ละอันก็เป็นพันนะครับเนี่ย อันนี้ก็เกือบพันนะครับ ส่วนปลอกเลื่อนตัวนี้ก็1,000 2,000นะครับเนี่ย ปลอกเลื่อนครับเนี่ยมันจะมาเป็นชุดแบบนี้นะครับ มาเป็นชุดมีตัวหนอนมีเพจนะครับ ผมก็จะคุยกับเจ้าของรถให้เข้าใจนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่มีปัญหาตอนเก็บเงินนะครับ ซ่อมเกียร์นี้ใช้งบประมาณเยอะนะครับ ถึงจะเป็นของใหม่หรือของเก่าถอดก็ตามนะครับ เพราะว่าอะไหล่เกียร์มันแพงนะครับบอกเลยว่ามันแพงมาก เวลาใช้รถก็ต้องใช้ให้เป็นใช้อย่างระมัดระวังใช้แบบ คิดด้วยนะครับไม่ใช่ใช้แบบไม่คิดนะครับใช้แบบไม่คิดมันก็จะพังชิบหายไปเรื่อยนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็เอามาให้รับชมกันนะครับ เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ตามรับชมติดตามนะครับ นี่ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับทุกท่าน